อ่าวันนี้อยู่ใน map Hunty Zombies นะครับผมนะ อ่า วันนี้มีอัปเดตใหม่มานะ มีพวกอ่า ดาบซองจินอูนะ ดาบคู่ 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 เมื่อกี้อะผมอัดคลิปไปแล้วอีกรอบหนึ่งแต่ลืมอัดเสียงหัวจะปวด เลยที่สุ่มมาเมื่อกี้อะตังก็หมด สุ่มก็ไม่ได้อะไร แล้วก็คลิปดัน ดันมาไม่อัดเสียงอีกหัวจะปวด อ่านี่ดาบซองจินอูนะภารกิจตามนี้เลย มีเล่นหมดวันรายยี่สิบรอบ แล้วก็อะไรอีกอะหมดยากหมดยากหมดยากยี่สิบรอบ แล้วก็ทำ damage พวกนี้ เออจัดการซอมบี้หมื่นตัว ประมาณนี้จัดการซอมบี้ยักษ์ยี่สิบตัวเนี่ย ประมาณนี้เลย เนี่ยภารกิจมันนะ ตามนี้เลย แล้วก็ตังอีกล้านห้าหัวจะปวด เออโคตรเบียวเลย แล้วก็แล้วก็ร้านค้าเนี่ยนี่จะมี skin มา เนี่ยผมสุ่มไปหลายรอบแล้วนะ หมดตังไปห้าแสนกว่าบาท ได้ แทบไม่ได้อะไรเลย แล้วก็สุ่ม skin ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน หัวจะปวด เนี่ย skin พวกชุดพวกนี้ เออ ไม่ได้อะไรเลย หัวจะปวด เปลืองตังค์จัด โคตรเบียวเลย หัวจะปวด มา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  เนี่ยในกระเป๋าได้เอฟเฟกต์มาตามนี้ ได้สีแดงมาชิ้นหนึ่งเป็นขวาน แต่ขวานไม่ได้ใช้ เออ ขวานปกติไม่ได้ใช้ ก็เลยใช้ดาบ สีม่วง แล้วก็เกลียวสีม่วง สองชิ้นนะได้มา เออเดี๋ยวใช้เคียวดีกว่า แล้วก็ได้สีทองมา สีทองมาสองชิ้นก็คือ ดาบคู่ ดาบคู่ เออ ดาบคู่กับคาตานะ แต่ตอนนี้คาตานะผมไม่มี ไม่ได้ใช้คาตานะ เออ ไม่ได้ใช้คาตานะ อ่ะ ประมาณนี้ ใช้แต่ดาบกับเคียว สองอย่าง ได้มาก็นั่นแหละ สีม่วงทั้งสอง ตอนนี้ใช้อยู่สองดาบนี้นะ เออ แล้วก็โค้ดโค้ดเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะ เพราะว่าผมใช้ไปแล้วด้วยโค้ด เออ โค้ดผมกดไปแล้วด้วย แต่นั่นแหละเหมือนที่บอกเมื่อกี้อะ <laughs> อัดคลิปแล้ว แต่ประเด็น ดันอะไรรู้ไหม ดันลืมอัดเสียง เออ เลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย อันนี้อีกโค้ดหนึ่งรู้สึกว่าโค้ดนี้ผมยังไม่ใส่นะ เออ เดี๋ยวโค้ดอื่นเดี๋ยวผมขึ้นไว้ใน ในหน้าจอให้นะ มีโค้ดหนึ่ง สองร้อย เค ซี ซี ยู อ่า โอเค ได้ เออ ได้เงินเพิ่มอีกแล้ว มันมีทั้งหมดนะ รู้สึกว่าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโค้ด ห้าโค้ด เออ ผมใช้หมดแล้วที่เหลือ เดี๋ยวลองสุ่มสุ่มสุ่มอีกอ่ะเผื่อโชคดี มาหกหมื่น ปั๊บ ได้ไหมได้ไหมขอแดงทีเถอะขอดาบก็ได้ อะไรอ่ะ เคียว เคียวได้มาแล้วอ่ะ แดงมาทีเถอะแดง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  แดงทีเถอะ โอ้โห ตังเหลือเท่าไหร่ ตังเหลือหนึ่งแสน โอ้ มาทีเถอะ ได้ดาบ โอ้โหตังหมดแล้วหัวจะปวด เนี่ยได้อยู่แค่นี้แหละ เออแต่กินได้อยู่แค่นี้ ดาบม่วงสีทอง เปลวไฟ เปลวไฟนี้สีอะไรสีทอง อันนี้แบบน้ำ มีน้ำน้ำ ใช้สีทองก็ได้ อ่าโอเค มา ลงดันหน่อยนะเออ ตอนนี้มีคูณสองอยู่นะเออลืมบอกมีคูณสอง ตอนนี้มีคูณสองอยู่ ลงดันคนเดียวเลย หัวจะปวดโคตรเบียวอ่ะครับน้องๆ มาดีโอ้ยโคตรสวยเลยเคียว มามาดี มาดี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  เออรู้สึกว่าซอมบี้มันช้าๆนะ เออรู้สึกว่าตีแรงขึ้นนะเออพอใจ skill อะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า รู้สึกว่าตีแรงขึ้น เอฟเฟกต์โคตรสวย แต่ได้สีแดงโอ้โหโดนตีอีกแล้ว มาดิมาดิเออตีแรงขึ้นจริง เออตีแรงตีแรงตีแรงโคตรแรงเลย มาดี ไปเลยเจ้านกสองตัว โอ้แต่ระเบิดโอ้ยโอ้รู้สึกว่าระเบิดแรงกว่าเดิมโอ้ยจริง ระเบิดแรงกว่าเดิม โอ้ย โอ้รู้สึกว่าโดนตีแรงกว่าเดิมอ่ะ เออเมื่อก่อนตีไม่แรงขนาดนี้โอ้ยบั๊กบั๊กตอนนี้บั๊ก เออโดนตีแรงกว่าเดิมหัวจะปวดเลย โคตรเบียว มาดีน้องๆไอ้ซอมบี้เบียว โอ้ยซอมบี้เบียวโอ้ยซอมบี้เบียว มาดิครับ ครับ ครับ ลองเปลี่ยนเป็นดาบบ้างดาบดาบ อ่าดาบดาบไฟเห็นไหมโว้โว้โว้ ดาบไฟ นกก็ไฟดาบก็ไฟ แต่เคียวตีแรงมาก แต่อยากได้ดาบซองจินอูตอนนี้ แค่นั้นแหละโอ้ โอ้แรงจัด โอ้ทำไมตัวระเบิดมันแรงผิดปกตินะปกติมันไม่แรงขนาดนี้นะเอออันนี้มันแรงมากอะ โคตรแรงเลย จ้า โอ้ย โอ้ระเบิดแรงจริง อุ้ยเหมือนมัน nerf ไปเลยอะ เออมัน nerf ไม่โหดขึ้นอะ เออโหดกว่าจริง โหดกว่าเดิมอ่ะ โอ้โห พ่นพิษ โคตรเบื่อตัวระเบิดเลยว่าจะปวด เบียวมากน้องๆตัวระเบิด เออมันโกงจัด โอ้ตัวระเบิดแรงมากนะโอ้ยเห็นไหมโคตรแรงเลย มามีกี่ห้องอ่ะอ๋อหมดแล้วอ่ะ โอ้ยดาบดาบก้านตุย มา มีไหมยังไม่ตุยยังไม่ตุย หมดเลยยัง น่าจะหมดแล้วนะ มา ก็มาดีครับ ครับ โอ้ย ก็มาดี โอ้รู้สึกว่ามัน เหมือนเล่นยากขึ้นนะ แล้วก็บั๊กตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้แหละ เออบั๊กใช้ไม่ได้แล้ว มันปิดปิดหมดเลยอะ มาดี ออกมาดีดาบโคตรสวยอะ จ้า จ้าจ้า จ้า มาดี มาดีมาดี มาดี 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 มามาดี มาโอ้ยระเบิด มาดี อ่ะไอ้ซอมบี้เบี้ยว ซอมบี้เบี้ยว มา จ้าโอ้ย เกลียดสุดก็ไอ้ตัวระเบิดนี่แหละเออเนี่ยเกลียดสุด โอ้ยตัวระเบิด เออเกลียดตัวระเบิดโอ้ระเบิดระเบิดระเบิด จ้าจ้าจ้า เกลียดสุดก็ตัวระเบิดละ จ้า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  จ้า จ้ามาดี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  โอ้โห โอ้ยดูเลย ควายตามเลยควายตามเลยควาย เอานี่เอานี่กิน โอ้ย มาดีมาดี มาดี ตู มาดี ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดอ่ะ มา มา เอานี่ไปกินอ่า มาดีซอมบี้เบี้ยว ดันไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะดันไปเรื่อยๆเลย โอ้ไอ้โง่แค่ปิดมาแล้ว เดี๋ยวเที่ยวมา จ้านี่จริงๆบอสมายังไง เฮ้ยเนี่ยบอสอะ เอาบอสมาแล้วบอสมาแล้ว มา เฮ้ยบอสแตกง่ายเกินหรือว่าจะกินมันเทพเกิน อ่าบินกลับไป ดูดีว่าได้เงินเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้มันได้คูณสองอยู่เฮ้ยคูณสองหมดหรือยังวะ คูณสองหมดนะ เออคูณสองหมดแล้วได้เงินน้อยจัด เออได้คูณสองไปเว็บเดียว โอ้ยโดนระเบิดแล้วเพื่อนเอ้ย เกลียดจริงเลยตัวระเบิด มาดิมาดิ โอ้โหระเบิดแล้วเพื่อนเอ้ยมาช่วยเพื่อนกู โดนระเบิดแล้วโดนระเบิดแล้วโดนระเบิดแล้วเพื่อนมาช่วยกันดิเพื่อน เพื่อนไม่ช่วยเลยเพื่อนไม่ช่วยเลย ไม่ได้ช่วยช่วยเลย เพื่อนไม่ช่วยเลย มาช่วยบ้างนี่เพื่อนเอ้ยโดนตีตุยแล้ว รู้สึกว่าซอมบี้ก็โหดวะขึ้นนะเออความคิดของผมอะนะ น้องๆมาดิครับน้องๆ โอ้โห เข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับ โอ้โหจัดโหดจัดโหดจัด แตกแล้ว เลือดเหลือน้อยมาก ก็มาดีครับ โอ้ยคนไปทางนั้นครับ ทำไมตีทำไมตี โอ้โห ไอ้หนูอีกแล้วไอ้หนูไอ้หนูเบี้ยว ไอ้หนูเบี้ยวมาก่อนแล้ว หนูเบี้ยวมาก่อนแล้ว โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนอย่างนี้ดิเพื่อน เพื่อนกันหน่อยดิ โอ้ยโอ้ยหนูสักการเล่น หนูสักการเล่น มาเปิดตายตะวันเลย เปิดมาตายอ้าวตุยแล้ว โอ้ยว่าจะปวด เลือดก็เหลือน้อย โคตรเซ็งเลย โอ้ยไอ้หนูแล้วไอ้หนูไอ้หนู หนูไปหนูไปหนูไป ไหนเพื่อนมาจากไหนแล้ว โอ้มันบักมันบักนี่ว่ามันบักนี่ว่า โอ้โห กดใช้ skill ปิดเวลา มาดีมาดี โอเค เฮ้ยมันจะปวดรู้สึกว่ามันตียากขึ้นนะเออเหมือนมันปรับ ปรับให้แบบ พวกซอมบี้โหดขึ้นอ่ะเออ ตียากมาก ตีโคตรยากเพราะมันเก่งขึ้น เออมันเก่งเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย โอ้ตีโคตรยากเลย รู้สึกว่าเล่นยากกว่าเดิมนะ เออมันปรับให้ยากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยอะ มาดีมาดี กระโดดปั๊บ มาดีมาดี เปิดเครื่องใช้งาน ป๊าบเข้ามาดิครับ ดาบโคตรได้ใช้งาน ดาบไฟ นะนะนะ โอ้ยตัวตัวทำไมตาย ทำไมตุย ตัวระเบิดโคตรแรง เออปรับให้โหดขึ้นเหรอตัวระเบิด โกโก้คัน มามามาดีครับ มามามาดี ครับ มาดีมาดีมาดี มาดี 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 ดา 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 มาแต่ โอ้โหสวย มาดีมาดี บาส มาดีมามาดีมาดีมาดี มาดีครับ มาดีมาดี มามาดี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  มาดี มาดี ไม่ตายแวมไพร์ ดา มาดี มา มาซอมบี้เบี้ยว โอ้ยซอมบี้เบี้ยวซอมบี้เบี้ยว มาดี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  มาดี มาดีมาดีมาดีก็มาดี มาดีครับ มาดีตัวใหญ่ก็มาดี มาดี โหได้